เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ของนางเอกสาวคนนี้มาฝากกันเบลล่าราณีค่ะนี่ก็มีความสามารถแบบเต็มครบเลยนะ นักแสดงนะคะ นักร้อง
อืม
ล่าสุดเขาร้องเพลงใจนักเลงนะ
อื
เป็นไงเบลล่าราณีร้องเพลงใจนักเลงนะคะ
ม ร็อกมาเลย
ชาวใช่เป็นแบบว่าร็อกๆมาเลยนะคะ ชาวเน็ตก็กดไลค์กันรัวๆไปเลยทีเดียวเชียวละค่ะ คลิปนี้คุณผู้ชมเป็นคลิปที่เบลล่าเนี่ยนะคะร้องเพลงคนดูเป็นล้าน
อืม
นะชาวเน็ตแบบโอ้โหชมกันเลยอะว่าหุยเบลล่าแบบร้องเพลงเพราะมากๆเพลงนี้แบบถูกใจจริงๆอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ กดถูกใจกันแบบรัวมากๆเลยนะคะ เป็นคลิปที่โด่งดังใน TikTok ค่ะ จับไมค์ร้องเพลงเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยนะผู้ใช้ที่ชื่อว่าแม็กไกวเหรอนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยเนี่ยเขาก็เอามาลงนะคะ เป็นการไปออกงานของเบลล่าแล้วก็ร้องเพลงใจนักเลงนะคะ ในงานด้วยเป็นการร่วมงานเนาะเป็นอีเวนท์ที่หนึ่งนี่แหละนะคะ หลายคนได้ฟังก็แบบโอ้โห เสียงเพราะมากแม่เสียงดีสุดๆไปเลยมีเสียงมั้ยมีไหมคะนี่
เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจฉันเองถึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไปตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง
นี่เสียงเพราะจริงๆเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เพราะว่าเวลา TikTok อะถ้ามีคลิปไหนที่ engage ดีๆ engagement ดีๆ คนก็จะแบบมันก็จะกระตุ้นให้เห็นขึ้นหน้าฟีด
ใช่
แล้วเจ้าของโพสต์เขาก็มาบอกรายละเอียดนะคะว่าอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว เจ้าตัวเนี่ยถ่ายไว้แล้วโดนใจก็เลยเอามาลงอีกรอบหนึ่ง
อืม อา
ก็เลยเป็นไวรัลตอนนี้เพราะว่าหลายๆคนก็เข้าไปชมแบบเฮ้ยเบลล่าที่แบบดูน่ารักสดใสร้องเพลงแบบโอ้โหแมนเชียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างคือเสียงเพราะมากๆเลยนะคะ
อืม
ก็เข้าไปชมกันได้เนาะใน TikTok เนี่ยค่ะ ขอบคุณเครดิตด้วยนะคะ ที่เราขึ้นให้นี่แหละคุณผู้ชม search ต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม เรียกว่าความสามารถครบรอบด้านจริงๆร้องเต้นเล่นละคร
อืม ใช่ ครบเลยอ่ะ
ได้หมดจริงๆ แล้วตอนเนี้ยโอ้โห ปังมากๆ คิวแน่นเอียดๆไปเลย
อืมดูพรีเซนเตอร์สิ ดูเอ่อทางทีวีก็
สมมติดูละครเออโฆษณาสักเบรกหนึ่ง
โฆษณาเพียบ นะ
นับไปเลยค่ะว่า
ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งค่ะอะ
เราเจอเบลล่าทุกวัน
ใน YouTube ยังมีเลยค่ะ
ใช
ยังขึ้นมาเลยนะคะ
่
โอ้โห งานแน่นนะคะ Lucky in Game จริงๆค่ะ
สุดๆไปเลย อืม